ครับ
โอ้เหม็นผีเลยวะ
สวัสดีทุก
มันน่าฉีด
ท่านผู้ชมกันด้วย
เจ้าสีดโอ้เจ้าสีดผีได้ขี้ดินอีก
เออ
เออนั่นแหละดีแล้ว หมดแดงหลายครับ
บ่ต้องฮ้อนหรอกเพราะว่ามันดีแล้ว
เฮ็ดหยังกินแลงเฮ็ด
หมดเลย
โอ้ยสนุกแล้ว
ใส่กี่เท่ามึง
มันได้อยู่เตานี่
เอาสลุกลุกอันนี้ ลุกอะไรดีวะขี้เถ้าต้องฮ้อน
เท่าดีดิ
น้ำมันบ่หล่นเด้ขี้เถ้า
ก็เบิ่งติล่ะก็บ่เล่นบ่หยังเดะล่ะ
มันจะห้อยนี่ล่ะถือยิง
<laughs> มายิง
มึงดูมันกัดมือข่อย
ลกขนหนูครับ
กัดมือข่อยเล็บแตกหมดแล้ว
เออดีแล้วดีแล้ว
จอแตกเหม็นกุ๊บเลยนี่
<laughs>
ยิงมาใหม่ๆก็เหม็นไว้เถอะ
เอ้ามันก็สิสว่างโพด
ซ่อมเลย จนฮ้อนแน่เลย คือบ่เอาแล้วบ่มักแล้ว
พุ่นทางใต้แหม
เอ้ย
ทางใต้
มีทั้งไตแม่กองกูอยู่โอ้ตา
หงายเต่าขึ้น
ใส่เส
มัน ไม่เหี่ยน้ำเด้บัดไม่เหี่ยใส่น้ำเด้อน้ำทะล่างได้ไหมเออนี่
ไต่เตาไหม
<laughs>
เอาลองดูเหมือน ใช่เด็กเขาดึงนี้ยากดี เออวะ
เออเห็นบ่
เป็นเด้
แฮ่งช่วงตอนขนแห้งๆแฮ่งลกง่ายช่วงใหม่ๆ
สิมานำหาแต่ไทยยันอยู่นี่
โอ้แต่ว่าเทียนมันเทียเดียวแล้วเนาะ
โอ้ล่ะเพิ่นสิไปเรียนแบบ YouTube เบิ่งหนังหลายเด้อหมอนี่
เทียนลงนั่นว่ามันแตก
ก็บ่เห็นแม่งผู้ใดเฮ็ดขี้เถ้าลง YouTube เว้ยกูเห็นแต่หลุด
เออ
อันข้าวปลาดุกอะ
กูต้องเฮ็ดลงแม่นบ่นี่
เห็นแต่หลุดข้าวปลาดุกเสร็จแล้วแม่นี่
นี่ครับมื้อนี้มาลอกขนหนูลกขนหนูด้วยขี้เถ้าครับ <laughs> นี่งานแรกของเขา <coughs> ไปจุ่มปอดน้ำมันเคียงง่ายๆคือเขาบ่ได้เด้
เบิ่งตาถือหนูกัดนิ้วด้วยดอก ตัวนี้แหละกัดมัน
เอาไฟกูไปใส่บัดมันหนามืดแหม ฮัลโหลไฟ สาว
มันยังอยู่ปะ
<laughs> ไฟก็มาถ่ายคลิปแหม
หนูพอดีเลย
อีกอันหนึ่งอยู่หน้าพุ่นชาร์จแบตถิ่มไว้อยู่หน้า
อันเดียวกันเลย
เออซื้อมา
โอ้ได้ละเจ้าแล้วกูจะเอาไปจุ่มเฮ็ดหยังวะ
คู่หนึ่ง
โอ้
โอ้ย
จุ่มน้ำเนี่ย
จุ่มล่างออกวะนี่แม่
มีเอ้ยลืมเขา
แทนที่
ลกไปเรื่อยๆก่อนค่อยจุ่มเออพุ่นล่ะ หลาย
มันแห้งแล้วเจ้าของก็สิอันนี้โอ้
เออโพะเข้าไปมันก็ส่ำกันกับเทียนนั่นแหละ แค่มันได้ลกซื่อๆเทียนมันลอก
มันเปียดออกเปียดออกไปขึ้นยาวที เหม็น
อย่านะมึงแตกวงเลย
โอ้
กินสัมผัสร้ายแรงเลยนะ
เหม็นดีว่ะสามีกับเหม็นเลย
มันข้าวมันข้าว
แม่นแล้วขี้มันเนาะ
โอ้เปิดต้องกัดเล็บไปละ
ซื่อเด้อ
มันได้เล็บแตกครึ่งแบ่งครึ่งหนึ่ง ดีสวด
สอย
เล็บแตกครึ่งหนึ่งนะ
โอ้ยว่างหันไปจับมาแต่เมื่อใดเด้อ
มองแค่นี้
ติ
ไปวังหันนี่แต่กลับมานี่ไหม
บ่โทรชวนไป ก็เลยบ่มีหมู่เลยออกไปจับกบผู้เดียวบางแลงนี่ ได้มาสามตัวตัวใหญ่กว่ามือของมอดอีก ที่ร่องมะพร้าว
มันเดี๋ยวนี้
กูเหม็นเลย
มันช่วงฝนตกใหม่กบหลายหลายวะ
อีแตก เราใส่ไง
<laughs> มันเปียดออกเปียดออกอยู่
มันยิงถือแล้วใส่ไงมันพอดีเนาะ มันอยู่ข้างไหนโอ้ย
โอ้ยบ่เล็งหัวนะเว้ย
โอ้ยเร่งหัวไว้แล้ว
เฮ้ย
แค่จะมันได้กิน
ไปหัวแดงขี่รถไกลได้สองตัวบักง่ายเลย ได้สองตัว
เข้าไปหน้าผมเหมือนกันผมยิงหน้าผมเหมือนกัน เรือไปยิงกับพญานั่นปะ ว่าบอกอันนี้ไหมบอกข้างโรงน้ำไหม
อืม
พญาก็
บักคิ้วน่ะ
พญา
พอมัน
พูดถึงทางลงน้ำ
เพราะว่าวันนี้เขาเห็นแล้วไปทำกันไหมแล้วไปแกซีบีพญานั่นไหม
ปิดไฟมึงสมด
ซีบีพญานั่นไหม
<laughs> มันไปได้แกล้งอยู่กะละมังหมดเด้มันบ่แกล้งอยู่หนูเด้ไฟมึง
ไฟเราโอ้ไฟเหลืองอะ มักอยู่ในไฟแต่ยังไกลอยู่ดิ อันนี้น้อย ไฟนี่ไม่หอดเป็นรูมผลละ
สีขาวซื่อดอก
จุ่มน้ำร้อนเบิ่ง
มันมีเลนเปลี่ยนให้อยู่เดะเลนสีเหลืองกับสีน้ำเงิน สีฟ้า
ไฟสีเหลืองมันก็ดี
สีเหลืองจะออกแบบนี้แหละ
เพราะว่าหนูตัวนี้แง่ให้ขี้เถ้าเขานี่เนี่ย โอ้
โอ้ยล้างบ่ยากดอก
ล้างเอาตัว
เขามาเก็บมือมันนี่หนังเดินหมดแล้วเคยลุกใส่น้ำร้อนอย่างเดียว
<laughs> หนังเหลิน โอ้
เรื่องนี้ผมเห็นเขาเฮ็ดใส่น้ำร้อนเนาะ ลกแง่ก็ใส่น้ำร้อนเนาะ
นี่ถูกไม่หอดสูตรน้ำอุ่นหรือมึง น้ำไม่ต้องร้อนมาก
บ่เคยใส่น้ำร้อนลกหนูจักเที่ย อันมันเปื่อยเพราะขนมันคือขนไก่แหม ขนแข็ง
โอ้เหี่ยวขี้เถ้าใส่แต่โดนเนาะจะว่าบ่ตอนมันเปียกพี่มอนที่แล้วมันก็แห้งเลยพี่มอนเราไปจุ่มใส่น้ำรอบนั้นน่ะยังเปียกเลย จากไปน้ำใสๆกลายเป็นมีแต่ขนหนูเหรอ
แฮ่งหนูใหญ่ๆแฮ่งขนยาวๆแฮ่งลกง่ายใส่ขี้เถ้าพรวดพรวดคราวเดียว
ดีกว่ามึงไทยลูกซอยกูแล้วเพียง
เฮ้ย
เอาใส่กันเลย
ซั่น
ยังไงก็ไทยให้อยู่ดิ
<laughs> ว่าอีกไหม อะแล้วมึงถิ่มลงหยังกะละมังกะวะ
ใส่กันครับใส่กัน
ฮะ
ทำด้วยช่วยกัน
นั่งเบิ่ง
นี่เซียนมอดครับนี่เซียนมอด
ปวดนิ้วเนาะ
ส่วนสิได้ถ่าย
เซี
YouTube
ยนมอดเป็นคนขับรถนะครับ
หันไปใส่กับไฟกัน
ไปนำซื่อๆเด้บ่ได้เฮ็ดหยัง
ปูนหันไปเบิ่งบักเงี้ยงหนู
โอ้ดิ
ผมไม่หันนะนี่เลยตรงให้ใจดูด้วย
โอ้ เราเซียนเลย
หันแปดอีกกัน
โอ้เชฟแบงค์มันเชฟแบงค์ครับ รับพวกนี้ให้ รับอย่างเดียวนี่ บ่ได้ขัวแรง เยี่ยมแล้ว
ตัวเดียว ไปหาสามเหรียญเหรียญสามเหรียญตั้วเทียสามเหรียญตัวสามเหรียญตัวอยู่
โอ เจ้า
เปลกกมาใส่น้ำ
ก็ยิงใส่ข่อย
ยิ่งซอยใส่สั่นจนปวดแขนมันมีเสียงหยังจักหน่อย
โหดว่าเอ้าไม่ เอาแล้วเจ้าไง
บ่
ไม่ต้องเยี่ยมเจ้าเลย ข้อยนี่เป็นคนถือกล่องเลยไม่จะเป็นคนเจ้าน้ำเจ้ากวนเลย มีสามประมาณนี่รอเทียนน้ำบุญท่าน
กันไปหาเทียนนี่ก่อน
บุญทันอีกแล้ว
เขาคือไรโทรหาบุญท่านเลย
ขึ้นอ้อนผู้แรกเนาะ
เขาบอกหลายว่าโทรหาบุญท่านเนาะ ถามหาเทียนเนาะคันข่อยว่าเก็บนิ้วอยู่นะโอ้ข่อยแล้วแล้วบัดนี้ แต่ว่าหนังออกเบิดได้เสีย
โอ้ เปียวหลานเดียว
มา ล้นหนูต่อ
โอ้ยหูใหม่ยัดเข้
<laughs> หนู เก็บรายละเอียดปานนั้นเด้อ
ทำข่อยเอา
โอ้โหคิวเหาะ คันดังไฟเฮาแล้วโลดเดะ
เอาพี่มัด ถัดต่อดู
เออ
คันดังไฟเฮาแล้วโลดเดะ
เจ็บมือไหม ไปล้นแห้งแล้ว โอ้เจ็บมือนะ
โตส่ำหมาน้อยอยู่นากูเลยวะ
ไม่ได้การเลย
หมาน้อยออกไหม
มันมีแก๊ส
กูไปบายเฮ็ดหยังวะ
มันมีทางแก๊สได้ เออห่อนแม่นใช่ปะ
ฮ้อนเด้อเจ้าของไปล้นอยู่หั่น ฮ้าย
ไอ้ร้อน นี่นะ
นี่หาไปช่วยอยู่
ข่าวชิบหาย ฮะ
เก็บไปช่วยด้วย
เออ
คือห่อนมาเลยวะ ไม่คือเมน
น้ำกันนี่ชุ่มแม่นหรอเพียง
ทุ่มเป็นหยังข่อยล้นมันแห้งแล้ว มันใช้ขี้เถ้าอย่างดีจังบ่ใช่
แกแม่
มันสิได้กินยามใดมื้อนี้
มีไว้กินกินมื้อ
<laughs>
กินมันหลังกินมันหลังมันกินพวกกัน
โอ้กินเงินได้แม่งตีหนึ่งอ่ะตีหนึ่งกว่าหรอ
กินกินเด้นอนเลย
นั่งซดน้ำก็หลับไปนำตั่ว เอ้า โอ้ตีหนึ่ง
มันตันจะว่ามันก็บ่ออกนี่มันว่า
ตันหยัง
สามารถเปิดนี่มันลดหย่อนลงบ่วะ
สิย้อนหยัง
มันจะหย่อนหยังเปิดนี่ก็ได้บ่เปียงเนี่ยบ่หย่อนเนี่ย
บ่หย่อนลงไปนี่
มันสิย้อนไปไส
บ่หย่อนบ่หย่อนเขาได้ทางระเบิดแล้ว
<laughs>
โอ้ยบ่เป็นนั้น
เอาเนาะ
เปิดดู ว่าแต่ยังง่วมมันก็พอแล้วกระป๋องนะ
อืม
มันง่วมมันเป็นน้ำไหลลงประเด็นน่ะนะ
บ่เฮ็ดดอก ย่าน โคตรเย็นเลยมึงไอโคตรเย็นจัดเลย
แก๊สเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดนั่นอ้าย
ไปเฮ็ดเตา
เซาเฮ็ดหนูจ้อยติ
โอ้หนูพี่มอดเห็นโลโอ้ยลุกบ่ได้
มาเฮ็ดมาแพร่ให้หมด
เฮ้ยแพ้ดอกลุกมันเหลียวกัน
แล้วแล้ว
เออ
<laughs> อ้ายนี่ บ่มีแนวเฮ็ดนำหมู่
โอ้ยถ่ายคู่กับอาวุธปืนคู่ใจนะวะ
เป็นหยัง
เฮ็ดจั่งใดจุดได้จุดเลยจุดเลย
บึ้ม
บ่แบง แก๊สบ่เปิดดิ
เปิดตอนบ่มา
ต้องมันหลุ่นเอียงแบบนี้ด้วย
เปิดตรงนี้ตัวเนาะ
หูตัน หูเก็ด
เป่าหนูลองเป่ากระบอกมันเป็นไง
หูตันไหม หูตัวนี้ไหมมันตันไหม ไปเปิดแก๊สอันนี้ไหมมันจะได้บ่ได้
ใส่หนูใส่มาดู
นี่เอา โอ้ไฟ เตียงเออเฮอดีอะ
เดี๋ยวแก๊สอันนี้เขาเปิดเอาไงวะ
ยังดึก
ถ่ายบางปีสิ
โอ้
ไอ้หนู มีการว่าเขาตัวผมนี่ นั่งอยู่รถเสียอยู่เนี่ย
เฮ้ยนั่น
หนูกัดเลียดผู้หนึงเลียดไหลเสียๆอยู่
เอาอีกแล้ว
แม่เอาหนูแม่เฮ้ยมาเสียดอก
เออ
เป่าปูปูปีดอยู่เห็นไหม
เป่าหยังเสียงหนูคักๆเนาะผู้หนึงสั่นตอกว่ากันเป่า
เออ
สู้เป็นตาไปนำกันได้บ่เด้อ
ผู้หนึงเหยียด ผู้หนึงเหยียดหน่อยเสียๆเสียๆอยู่
เป็นตาหากินนำกันได้บ่เด้อรู้นี่
ถ้ามันหนูรุดเสียดิโจทย์กันเลยแหละ
อยากใส่ไฟยังเอาโอ้ย
เหี้ยละ
เขียงนี่สิ
เอาเสียงมาอย่าง
ไม่เขียงละเอามีดนี่สิมีดนี่
นี่แล้ว
โอ้ขนหัวท่านดีอยู่
สิ โอ้ยเป็นยังหรอก
เอารถนี่ก็ได้หั่นเนาะ
เอาโอ้ขนมี
กระท่านลูกเมย์ท่านเก็บดีเลย
มันแผ่ออกก่อนก็ได้ค่อยล้น
นั่นนี่เออเห็นบ่หามันแห้งมันลงไง
<laughs> นั่นแหล้ว
งานหัวตัวหัวแตก
นั่นหนังออก <laughs> แม่นน่ะล้นบักโดนเนาะ
สารุ่น ตุ้มน้ำที่ไหนยาเลย เอายามเฮาโกนผมเฮาก็บ่เอาขี้เถ้าทาหัว คือว่าได้ดีว่ะ
ก็สิลองอยู่
คุณจะบ้าติมันได้เกิดดื้อต่อตอกเว้ย
ปานนั้นดิ
โอ้ยข้างเต็มอยู่ เห็นเนียงว่ะ
เอาคนใหม่เดี๋ยวเฮาก็เอาขี้เถ้าทาตัว
แหวกวิธีแหวกขนแหวก
แหวก
เออมันบ่เกิด
ผักกัน
แหวกขน
เด้มันบ่เกิดเด้ มันคือบ่คู่อะมันดูว่ามันเป็นหูตัวนี้มันตันตัวนี้หาในแจงบ่
เฮ็ดแล้ว
อิหยังเด็ด
มันเสียดใจ
เสบังนู่น
ไป เอาเป่าดูเป่าดูเป่าหนูดู
มันไม่
เฮ้ยมึงดู
บ่เฮ็ดหนูเขาเฮ็ดให้
บอกเอามาก่อนเอามาเบิ่งก่อน
โอ้ย
ตันอยู่บ่ดิ
บ่ได้ตัน
นี่เป็นดูดด้วย
อยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ็ดหนูเรียกเถอะ
มาเป่าหนูนี่เนี่ยเป่าขนวัวมันนี่
เขียนมันไปหม้องใดวะ
ฮะ จัดมันไปทางนี้
เดี๋ยว
มันซึมมันบ่มีโอลิง เจ้าเราไปเฮ็ดมันตก
เป็นจั่งใดกันกูวะ
เจ้าเชื่อว่าข้อยจุ
เอาเป่าเป่าเป่าอย่างนั้นแล้วเป่าหนูนี่
ดสีนี่มันก็ติดเลย
ตีดเอามาเฮ็ดให้เบิ่ง
เสียว เอาเป่าหนูเป่าขนบัวมันน่ะ
เอา
หนูอยู่นะมึงนี่
เอาจับจับก่อน
เดี๋ยวจะจับอย่างนี้อ่ะ
จับ
อ๋อเห็นสิให้แต่ว่ามันสุบเลยเอ้า
เอา
โอ้ยเพิ่มแก๊สไม่ถึงพอ
เออค่อยๆล้นเอา
หยิบไปลงถุงทองมันเนี่ยถุงบวมแก๊สอยู่ข้างในนี่ ดังตบเลยเสียงหนา
หนูระเบิด
จบเกม
ขี่มันหมักมันเป็นแก๊สดิ
วุ้นวุ้นวุ้น เดี๋ยวเอาขี่วุ้น
อย่าหันมาทางนี้ไหมขี่
เอาท่าหัวดูก่อนเอาท่าหัวจับหัว
ยังเป็นพวงอยู่
จับหัวขึ้น ไปล้นดากมัน
โอ้ค้อนเป็นแกนกันจริง
หูหูดู
โอ้มือเว้ย
โอ้ยจุดที่นิ้วเข้า เดี๋ยวจะมาบอกว่าทางแยกพอดี
ลงมือบีบหูมันไปดูเพราะมันฟูป่ะ เออ บีบหู
ตีบีพูนเพียง
เออมันฟู
มันไม่มีอากาศขอยลองเห็นดอก
ตัวเนาะ
เอารถหางไปหาขั้นโลกดิ
ปลายแก๊สมันต้องบีบนะห่อนนะ
ลบมันไปทางก่อน เดี๋ยวจะได้เลยพี่ ลองดูขอจับดู
เป็นอะไรก็ว่า
ดึงไว้ดึงไว้จะดึงขึ้น ดึงใจกัน อันนี้
ดึงออกคือหางงู
เดี๋ยวจะไว้
เออดึงออกเลย
เฮ้ย
หนังออกเออนั่นแหละกินในเขา
อ๋ออย่างนี้เปลี่ยน
<laughs> สะอาด
อิชิ
ถึงกับหนังหลุด
เดี๋ยวเงา เดี๋ยวว่ายุ่งรุนกันเยอะ
<laughs> ดึงกับหนังหางหลุด
แก๊สที่ท้องนี่ดังตบ ใจอ่ะ
เหม็นกลุ่มเลยอะ โอ้หนังหางหลุดแมวบ้า
เอาละด่างมันไหม เป็นยังดีเดี๋ยวมีแต่ห้องตัวกินไหม
เอาหัว
ไปผ้า
รูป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 ดีกว่า
รูปขนไอ้ดำๆมันนี่ปลายดำๆมันนี่เราก็ล้นอีกเราก็ลูบลูบลูบล้นๆอยู่นั่นแหละ กินฮอดหัวปานนั้นติ
บ่แล้ว
อุ้ยกินก็เหรอฟักให้เบิร์ดฟักปากออกฟักให้เขาไว้
โอ้ ย เก็บเขียวไว้แต่อมเหรียญเนี่ย
เพราะหนูตัวนี้มันไม่ได้ไงเดี๋ยวขี่มันได้หรอก
ท้องผูเลยช่วงนี้มันท้องผู
เครื่อง แก๊สเครื่องตัวเหมือนกันนะ
โอ้เขียวถึง กัด แห้งมาแห้งแมงจนนิ้ว
ไฟอยู่
แล้วมีพี่ว่ามันหอนมือ
เออดีไหม
โจ้อย่ามาไกลหลาย
เอาไปมันมาก็ได้ดอกบ่ต้องยกขึ้นสูงมัน
เออทั้งคอนี่เหงาคอมัน
เอาเดี๋ยวนั่งตึงกัน ดีกันดีหยอนั่นบ่
ช่วงมันได้ เต็มคูถังยังในขีดเขาเนาะ
บ่เลี้ยวดอก
เขียนพรรษาวัดแล้วบ่เลย
ได้ไปหาหลวงพ่อแล้วดีแล้ว บ่แม่นดอกขี้เถ้าก็สิได้อยู่ดอก
ขี่ได้แพ้แต่ขี่เสร็จแล้วลกแต่หม้องขี้ขนลกแต่หม้องอีแพ้ลกแต่หม้องอีแพ้เสร็จแล้ว
เอาไอ้นั่นเอา ลังโฟมอะมาละลาย
หมุนได้ไหมอ้ายหมุนต้องฟัง
มาละลาย ใส่ตัวมันน่ะ เห็นบ่แผ่นโฟม
อืม
แผ่นโฟมแผ่นยางนี่แหละละลาย ก็ติดแต่ขนในยามนั้นลอกออกเลย
เอาละ
มาหาเนาะ
เอาสุดท้ายจับเองซะมันเอาง่ายๆ
เอ้ยคือมันเขาจับออกเนาะ จับไปกันนี่
แตกต่ำด้วยตางด้วยนะ <laughs> หยอ
เฮ้ยอีเหี้ย มันร้อนเลยเนี่ยมันหย่อไว้ว่าหั่นเนี่ย
มันขี่มึงนี่แหละหันไปทางคนเลยขี่
ไม่รู้ มันจะไม่
บ่หันบางทีมันดังฟุบไปเลย แคทคักๆนี่แคทในของมัน
ได้อาบน้ำรอบดึกเลยเด้อมึง
ข่อยอาบน้ำแล้วยังมาข่อยใบหนูอยู่ถือหางด้วย
อาบแล้วคือกัน
ถือหางด้วย มันยกขึ้นไปแน่ให้มันล้นกองมัน มันจะโยนเอาก็บ่โยนหาหมกโจอยู่
เอาละยิงกันนี่ละ
นี่หนูเลย
โอ้ยใส่ลูกซองครับโว้
เอา
คือสิโอ้
มันจะว่าดี
น้ำเก็บไอ้เศษกระสุนน้ำตัวมัน
เขาเป็นลูกเนี่ยเหรอลูกลอยไหม เขาเป็นเนี่ยก็ ลูกลอยเขาเป็นเนี่ย
จักแล้ว
อันที่มันเป็น
ซองเบอร์20
คือสิยายเป็นเม็ดเป็นเม็ดเต็มตัวหนู
ลูกเก่าก็เก้าเม็ดเสร็จแล้ว
เอาดูใส่เกือบบักมอดจักเที่ยปิด
เอาเสีย
แบะรถ
มีดไหม
บ่ได้แบะดอกมื้อนี้
มีดไหม
ยี่สิ
<laughs> บ่ได้แบะดอกมื้อนี้
นี่แรกขอเอาไปไว้
มีโลมันเหม็นเข้าไปในเนื้อมันแล้วนี่
สิเน่าก่อนเด้ ทิ่มไว้โดน
แบะแมงอยู่โต๊ะนี่แหละ
เออ
มันเกินไปมันไม่เถียงมันยืนใส่เขาไหม
โอ้เบิ่งมีดดูบัด
เอาลายนี้คนตก
โอ้แล้วไฟก็บ่ดับเด้อ ห้อยๆอยู่บนใต้เทียน โอ้เขียง
เดี๋ยวปาดให้ผมถือไอ้
โอ้ยบอย
ติดเตียงบ่นี่แต่มันบ่เห็นเลียดดอกหวะบ่เป็นหยัง
โอ้บ่มีหรอก ไปเบิดแล้วเลียด
เลียดไปจั่งใดมีแต่เลียดบ่
มีดเป็นจั่งใดเด้อมีด
หนูมันเฒ่า
<laughs> เฒ่าใส่บุ เบิ่งมีดดูเอา
โอ้ย
อย่าไปเก็บนำข้างทางมาเป็นมีด
เดี๋ยว
ปาดไล่ตรงแมงออกไล่ขวางเนาะกูเงืดไหลมามีดไหม
มา
นี่มัน
มา
อิหยัง น้ำท่วมบ้านก่อนนะ
โอ้น่ะเปิดไม้คอยมาเป็นน้ำ
<laughs>
น้ำมันเจ้าแห้งที่น้ำมันไข่วะ
บ่ มาฝนซื่อนี่
โอ้เห็นขนไหม <laughs> นี่เอาแต่ช่วงปลายมันนี่
คือบ่ขวัญจะมาลองมึง
เป็นเก่าโชว์ขวัญพุ่นพุ่นเด้
โอ้ขวัญไปหมดแล้ว
มันเป็นตลอดว่าได้กล้วยกบนี่นะ โอ้ตะไคร้เป็นต้นเลยเว้ยมันจะติดตัดอยู่ อยู่กับหญ้าเนาะตัดอย่างเดียวตอน แล้ว
โอ้ยนี่มันสั่งบ่กินได้เนาะ
ก็กินกิน
หลายหลายหลายจนว่าเต็มบ้านเต็มเมืองไปเบิด
จับหินเลยเหรอ
โอ้กูเลยไปจับเนาะ
โอ้เดี๋ยวจับนี่ เดี๋ยวจับนี่
อืม
มันจังแล้วไว้มันบ่นี่ไหม
<laughs> เป็นจั่งใดเด้อ
มันหาในทางเดียวมันบ่แล้วเลย
นานเขาแล้วปะนี่
โอเคเขา
เฮ็ดให้มันลำบากไปเนาะ
เอาล้างมีดกันตัว
เอาน้ำท่วมไปละเครื่องหนึ่ง เอา สายแพ
มันเลียด เอ้ยหิวว่ากันอยู่
ถูกใส่เหม็นกุบเลย <laughs> ปิ้นหัวปาดดากมันลงไปนะ อื้อหือ
เป็นไฟไฟเทวะ
อ๋อหนูตัวนี้มันเหรอวะ
มันแล้วมันบ่
อืมเหม็นเหรอวะ
มาเฮ็ดหยังกลางคืนกับคืนนี่ ตีหนึ่งครับผม
เขาคือว่าแช่ตู้ไว้วะเขาค่อยลกยามมื้อเช้า
เฮ้ยมันคาขี้มันเน่าไวเดะ
แม่นอยู่
คันแช่ตู้มันต้องแบะก่อน
บ่แม่นแบบใส่ตู้กับข้าวแม่นบ่ต้องแช่ตู้เย็น
ตัว
<laughs> ยังสิไปไว
บ่กินไหมเนี่ย
เอาโอ้โหเราไปฮอดเตาเลยล่ะ
ก็สิเยอะๆอยู่นะยามมื้อเช้า
เห็นเบิ่งยามมื้อเช้าเนาะแม่งเนาะติ
บ่ยามแบะเราคือเหม็นดี
เอาถิ่มได้บ่นี่
บ่ถามนี่
ดึงแม่งในบ้าน
<laughs> ดึกใส่บ้านเบิดเครียดให้ผู้ใดดึกใส่บ้านนั่นน่ะ ปาดมาทางหัวบัดทางคอเด้อ
เดี๋ยว เอาหูขี่ออกก่อน
<laughs>
กูก็บ่แพ้หนูเกียเนาะสู
เฮ้ย
อืม
ต้มน้ำมันมาอย่างนี้แล้วจุ่ม
โอ้ยมีดไหม
ปาดตัดข้อสิเราค่อยพา เป็นยังไงเดินได้ <laughs> เปียกวะนะ
สางทีนี่
เอาจุ่มใส่ตรงนี้เลยครับตรงนี้หน่อย
เออปาดว่าต้องขาด ปาดให้มันหอดกระดูกข้อน
โอ้ไปเนี่ยฝนไปมามีดเนี่ย
เออเรากับพาตรงไปมันตัดย้ำนั้นมันแพ้ได้
มีดฝนจะไปคนหนึ่งอยู่เรื่องเหงา
จ้าคุณหนึ่งเขา พยายามที่จะใส่การพาหนีส่วนฝนไปเว้ย
จึงรอยนิ้วมือกับไปน้ำเลยบัด
โอ้
โอ
โอ้ไม่ใช่ได้
้ย
เฮ้ยมันเกี้ยงตามาบ่ายเองนี่นะวะ เอาละนี่
ยัง
หมดดูดีเลยไหม
พอใจดิ โอ้หยากวะเดี๋ยว
ล่างฉีด ฉีดให้ครับ
หยามันบ่ได้มันหยาบ่แม่นธนาคาร
บีนออกไป
แต่ยาตับ มันถือขี้ดิน ถือมันอยู่ปลายแหม
ยังซับมึงนึงขาด
คมมันอยู่ปลายเออนั่นแหละ มันถือขี้ดินหางมันน่ะ
โอ้ยลางเลย
โอ้ย
หนีเสมันมีดอก
มันบ่มีดอกบ่มีเด้
มัน
ไปไปบ่หรอตี
หนู หนูบ่มีหวี
หนูยังไม่ดีเลยนี่
เปิดน้ำแห้งจ้ะ
ปืนหนักให้โคตรคอยเนี่ยเอา
โอ้ย
อีก เอาไหม
มีสมีอะไรเนาะ
เอา
เอาอีกปะ
หมอว่าทำไง
เอาอยู่นี่เลย
เสียโอกาสวางตา
ใส่ถุงนี้เดี๋ยวมันเปลี่ยนแทน
ถูครับ
ยืนไปหายิงเดี๋ยวมันได้คู่กัน
เจ้า
พี่สามไหมพี่สามมาไว้หน้าอะไร หมายถึงคนที่ยิงเลย
โอ้อยู่ทั้งสากับมีโอ้มันบักเกมมันห่างเลยจักเทียบ่มันไปห่าง
บ่
เจ้าไปนั่งสูบข้างอุ้มหนูอยู่
มีหูมันแบบ
ตัดคลิปเสียงออกเด้อตอนนี้
มีหูอยู่แต่ว่าเราไปเบิ่งอะไรว่า
นั่งเฝ้าหนูติ
มันไปหาข้าบ่
ฮะ
หาข้ามันหลายบ่
หลายโพด
หกบ่
เต็มหน้าอยู่
ไต
มันมีเป็นช่วงเป็นช่วงหลายคู่โพด
เนี่ยก็
ระบบทำงานครบดีแต่ว่ามีหอดไต
เอา
เอายัง
งงมีงงมีงง
คนยังมีเนาะอ้าย มัดดีๆมัดดีๆ
ไป
นี่มีมาอีก
โอ้คลิปนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ยมันหนูตีตัวหนูเต่า
ชั่วโมงหนึ่งนั่งโซเลกันซื่อๆเด้ หนู ไปแช่ตู้เย็นเวียนเฮ้ยเขียด
นี่ในคลิปนี้ ไม่ทำเป็นคลิปนี้
นะครับคลิปนี้ส่ำนี้แหละลกขนหนูซื่อพอกันไหม เดี๋ยวพาไปล่าหนูคลิปหน้า <laughs> คลิปนี้ส่ำนี้แหละโดนละชั่วโมงหนึ่งเลยนะ